สวัสดีครับเรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเหรียญหลวงพ่อสดนะฮะ วัดปากน้ำ ภาษีเจริญนะครับกทมพ.ศ. 2554 เหรียญรุ่นนี้ผมรับประกันเลยว่าแท้ครับ นี่นะครับนะ เห็นไหมครับ นี่นะครับหลวงพ่อสด หน้าสวยๆเลยฮะ นี่นะครับขนาดเหรียญ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ สวยๆเลยครับ เห็นไหมครับ มือผมอาจจะสั่นๆ ตาเป็นตา จมูก ปาก เห็นไหมครับ ที่ผมสังเกตดูนะครับ เห็นไหมครับ ตรงคอตรงนี้นะ จะมีเส้นขนแมวเนี่ยเห็นไหม ครับ ใครที่ชอบกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะฮะ